ตัวนี้ก็มันนี่แหละเนี่ยตัวนี้
อืม
อ๋อครับ
อืม
อันนี้ของเก่าอันนี้
อืม
แน่นอยู่ครับ
รอยนี้รอยนี้ของเก่านะคนนั้นโอเคเอามาใหม่ทีนึง
อืม อืม
ครับก็คือแนวเดิมตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ของเก่าโบราณเนี่ยที่ว่า
อืม
ของนี่ของบีบทองแดง
อันนี้ตอนนั้นของ
ก็คือช่วงนี้นะที่จะลอง
ไอ้นี่ตัวใหม่
อ่า
มาลองแล้ววันนั้นลองใหม่ทีนึง
อ่าฮะ
อ่า
งั้นผมมาตรงกลางแล้วกัน
ตรงกลางนี่เลย
โอเค
จะได้ดูรอยมันด้วยเทียบกัน
เก็บตัวเนี้ย
ครับ
อืม
กดแล้วนะ
กดเลย
พอตัวเนี้ย
โอเค
กดได้อยู่นะ
ได้
แจ่มว้าวคราวนี้หน้าไม่แตกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> หน้าแตกกี่รอบเนี่ย2 รอบ <laughs> ก็คือคราวที่แล้วเรามีปัญหาคือไอ
นี่
้ร่องเนี้ยมัน
คราวที่แล้วแต่มันใหญ่นี่มาเล็กอ่ะ
เล็กไป คราวนี้เราก็
อ๋อ คือหน้าตัดมันใหญ่ใช่ไหมครับคราวที่แล้ว
ไม่ มันย้ำ 2 ครั้งไง <laughs> แต่ตัวเดิมมาแหละ
อ๋อ
<laughs> ทีนี้จะเอาตรงใหม่จะดูรอยใหม่เลยไหมล่ะ
อ๋อ โอเค
เอามา
แต่ถ้าจริงๆอันนี้ดีกว่าครับพี่ ตัดเลยเอ้ยไม่มีตัดใช่ไหม
ตัดเลย มีพี่เขามีหมดตัดเลย
ใบตัด
ตัดใหม่เลย
ตัดใหม่เลยชัดกว่าครับเพราะว่าอย่างนี้มันเหมือนแบบว่ามันยึดไว้แล้ว
เอาแบบ ชัดๆ
มันจะไม่เคลียร์
อันนี้จะเป็นลูกได ทำขนาดตามลูกค้าสั่งก็คือ
ขอบคุณครับ
หน้ากว้างหน้ากว้างอ๋ออันนี้จะเป็นสำหรับทองแดง นี่สำหรับ
เดี๋ยวแป๊บนะ
อลูมิเนียมก็คือลูกค้าจะสั่งให้ ตรงหน้าเนี้ยมันกว้างกว่า ปกติ คือเนี่ยถ้าอลูมิเนียม กว้างเท่านี้ ถ้าเป็นทองแดงอ่ะ จะ ขนาดนี้มัน
เออ
ทองแดงจะ
นี่ก็ได้ครับอัน
หน้ากว้างจะเล็กกว่า
นี้คือหน้ากว้างปกติ
อ๋ออันนั้นหน้ากว้างปกติ
หน้ากว้าง standard ของทาง Milwaukee ครับ
อันนี้ของ standard ของมิว
แต่ทีเนี้ยบางงานคือถ้ามันเล็กไปอย่างเงี้ยมันจะไม่โอเคสำหรับลูกค้าใช่
รอยย้ำมันไม่ผ่านใช่ก็เขาขอให้กว้างกว่า ให้กว้างกว่า แต่จริงๆลูกค้าสามารถกำหนดสเปคมาได้
มาตัดเลย
ครับผม
อันนี้เป็น
เดี๋ยวผมขอใส่ตรงนี้แป๊บ
ได้
ใส่ไม่ได้แล้วพี่เป็นท็อป
หัวตัดมีไหมหัวตัด
นี่ครับ
เนี่ย
ว่างอย่างนี้
โอเค คราวนี้เราก็จะ ตัดสายใหม่ก็คือเราจะเปลี่ยนหัวตัดเป็นนี่เป็นตัวนี้ คือตัวเนี้ย 48,888 บาท แล้วก็มาซื้อเพิ่ม
วิธีเปลี่ยนไม่ยากครับถ้าใช้มือเดียวก็จับล็อกขนาดนี้หรือตั้งเครื่องก็ได้
ตัวนี้เป็น 8,888 โอ้ยพี่เขาใช้จนในนี่แล้ว
คล่องแล้วใช่ไหม
<laughs> คล่องแล้ว
เนี่ยต้องเนี่ย
เนี่ยของแก
เอาละ
<laughs> ของแกเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
อันนี้จะเปลี่ยนเป็น หัวตัด โอเค
หาหลอดใหม่
แล้วก็
หลอดนั่นได้อยู่เนาะ
โอเคตัดอันนี้ตัดเป็นอลูมิเนียมขนาด185
เลย
square มิล โอเคตัดเลย
ต้องไซส์เกือบ350เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวตัดเสื้อไปแล้วเสียใจด้วย
ฮะ
อ๋อ ไม่ใช่
เสื้อ
โอเค
ตกใจ
<laughs> ก็อันนี้ตัดลักษณะรอยตัดก็จะเป็นแบบนี้ โอเคตัด นี่จะเป็นเครื่องตัดไฮดรอลิกขนาด6ตันนะ ปึ๊บ
ถ้าเส้นมันตรงกว่านี้มันน่าตัดมันจะเนียนกว่านี้
โอเคนี่คือตัด ก็เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะย้ำ เดี๋ยวดูเครื่องปอกพี่เขา <laughs> ดูเครื่องปอก
ครับ
บอกเลย
ได้
พี่ปอกโชว์หน่อย <laughs> นี่ให้พี่เขา
มา
present ของเขาบ้าง
ครับ
ค่ะ
นี่ มีขาย
อ๋อ
นี่เป็นไงเขาทำขายด้วย
นะครับเนี่ยเอานี่
<laughs> เป็นไง
ตัวนี้นี่เลย
หน้าแดกไปนานหน้าแดกไปเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมช่วยจับพี่แป๊บนึงผมเปลี่ยนหัว
ไม่ใช่มัน ต้อง จับนี่มันสั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมสมใส่หัวแป๊บ
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
ต้องฉีด
ที่ตัดแบบดีไซน์เอง
จริงๆต้องฉีดไอ้นี่สักนิดนึง
ขอผมลองหมุนได้ไหมผมอยากลอง
นี่ไงยี่ห้อเนี้ยนั่นเห็นไหม
นั่นโฆษณาให้ผมด้วย <laughs> โอเค
ฉีดนี่มันหล่อลื่นหน่อย
อ๋อ
ใบมันจะได้ไม่พัง
โอเค
โทษครับ
จับ
มา
อาจจะ
นี่โอ้นิ่มไหมลื่นเลยไหมเมื่อกี้ไม่เข้าใช่ไหม
ลื่นเลย
เมื่อกี้มัน
<laughs> ลื่นเลย
โอ้โห
เหนียวอันนี้หมุนป้าบป้าบป้าบเขาให้ <laughs> อันนี้พี่ก็ทำเองนะ
โอ้โหเนียนด้วย
ดึงดึง ดึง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 จับไม่ดีดี
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้มิวมาซื้อลิขสิทธิ์พี่
อ่ะ
น้องๆทำขายได้
<laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นการปอกสายเครื่องมือพี่เขาเอง
อ่าครับ โอ้
อย่างเจ๋งอ่ะอย่างเจ๋งอ่ะ
ทำได้
<laughs> เป็นไง
มีขาย
เนียนด้วย
ทำขายได้
อันนี้สายงอมันเลยกินไปนิดนึง
<laughs> อันนี้คือแบบว่า ตัวนี้เราตั้งสามารถตั้งได้ แต่ว่านี่มัน standard ผมไม่ได้ตั้งมันแต่ว่าไม่ฉีดน้ำยาปั๊บมันจะกินเมื่อกี้
ตั้งได้ด้วย อ๋อ
เดี๋ยวพัฒนาไปตั้งเป็นบัญชีพี่
เออ <laughs> เจ๋งเจ๋ง อ่ะคราวนี้เรา
แต่มีอีกแบบไม่มีขันเกลียวก็ได้นะ
ครับ
อีกตัวขันเกลียว
โอ้แจ่มเลยอ่ะ
แต่ทำแบบใส่ใบมีดเปลี่ยนได้เจ๋งเลย อ่ะถ้าลองย้ำ
ตัวนี้ดีกว่า
ครับ
ของใหม่เลย
อ่ะเอาของใหม่เลยได้ดูลายได้ดู
ของใหม่เลยนะครับ
นั่น
โอเค อันนี้ย้ำ185โอเค
มันบิดนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมให้มันตรงเดี๋ยว ถ้าตรงมันจะชัดกว่า
นี่แบบรับแรงที่ว่าเขาทำไม่อยู่ก็คือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้
ครับ
เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า
อ๋อฝั่งนี้
เดี๋ยวนะปอกสายใหม่เลย
<laughs> ผมก็ลองให้ได้ไหมพี่
ปอกใหม่
ออกมา
เข้ายังไงนะฮะ
<laughs>
อันนี้
ดู อ่ะ ดูมือใหม่ปอก เดี๋ยวรู้เลยฉีดก่อนฉีดก่อนใช้เจลหล่อลื่น
อืม ไม่ใช่ KY อ่ะ
หมุน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ง่ายมากอะครับ
<laughs> นี่เพิ่งเคยปอกครั้งแรกนะเนี่ยยังปอกได้เลย
เดี๋ยวไปปอกลำไยที่บ้าน
เออ คือ
<laughs>
ตอนตัดมาดึงไปทางโน้น
แล้วตัด ดึงเราต้องดึงกลับ
ดึงออกโน้น หมุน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 
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่หมุนเมื่อกี้แหละ
หมุนแบบเมื่อกี้แหละแต่เราดึงขึ้นเ
อ๋อ
ดึงขึ้นมาโน้นมันจะขาด
พื่อให้มันขาด
หมุนหมุนด้วยดิ
หมุน
หมุน
อ้าว
ดู
<laughs>
อ๋อ
หมุนด้วย
เอ
แม่เป็นไงโอ
อ <laughs> สุดยอด
โอ้
เดี๋ยวมาเข้าเดี๋ยวมาทำงานในฟ้าเลยเนี่ยเก่งนะเนี่ย
ของดี เนียน
เออ
เนียนด้วย
รับ <laughs> ไปอยู่การไฟฟ้าเลยนะเราอ่ะ
นี่กินเหล้ารอเนี่ยเลยมึนๆนิดนึงครับกินเหล้ารอ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมชงรอ
<laughs> จัดไป
อ่าครับ
กินเหล้ารอเอา
อ่าครับผมเดี๋ยวพี่เราต้องกดเข้ามานิดนึงนะ
โอเค <coughs>
อ่าครับ
มาดู ชืบ
เดี๋ยวผมย้ำตรงกลางนะ
เดี๋ยวการวิธีการบีบต้องบีบจากในออกนอก
ออกในออกนอก
โอเค
นี่นั่นแหละโอเค
แกนกลางอยู่ตรงไหนนะครับตรงแถวนี้ฮะ
ใช่นั่นแหละ ใช่
โอเค
ครับ
เพราะว่าถ้าบีบอย่างนี้มันเป็นอากาศ
อ่า
ว่างั้นนะ
อ๋อเทคนิค
บีบออกเป็นนี่
ครับ
เอาเลย
โอเค
โอเค
เอา
โอเค
ตรงนี้ทีนี้
ดู
เอา
โอ้ดูก็รู้ว่าแน่น
อืม อืม
โอเค
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่โอ้แน่นมาก
อืม
ดีไหมดีไหมของดีของดี
ดี
อืม
โอเค
โอเคเอามาไปเทียบเปรียบเทียบ
3 ดอก
นี่เห็นไหมนี่
ดูรู้เลยว่ามันลงอ่ะ
ว้าว
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เพราะว่า พอมันลงแล้วมันยึดเลย
นี่ อันนี้ของเก่าไอ้
อันนี้ของเก่าคือแบบที่ว่ามันแคบไป
อืม ใช่
อันนี้เรา พัฒนาให้มันกว้างขึ้น
นั่นเห็นไหมแล้วก็ลึกกว่าด้วยนะโอเค
ลึกกว่าด้วย
ใช่ครับลึกกินลึกกว่า
แต่บีบการบีบจริงๆอ่ะแบบนี้ไม่อยู่แล้วนี่อย่างนี้นี่
อืม อืม
ต้องสี่
ที
อืม
รอยใช่ไหมครับ
นี่แบบทีแบบ
อ่า ต้องถี่ถี่อย่างนี้เลยอ๋อเราต้องเข้า
เนี่ย ใช่ครับแบบนี้ไง
พอดีผมไม่เห็น
อ้าว
ใช่แต่ว่านี่เราลองดูไง
แกนกลางตรงเนี้ย
เอาอีกเอาอีกเอาตรงกลางเอา
อ่าครับ
มา
งี้อีกเอาให้มัน complete
อืม ตรงนี้ทีหนึ่ง
ข้างไม่ถนัดกดก็ได้นะครับ
อ่า ก็มาตรงนี้อีก
อ่า
โอเค
เอา
โอเค รู้เรื่อง
ไปทิ้งนั่นแหละ
เอาอีกเหรอ
ครับตรงนี้แหละฮะ
ปกติเขาย้ำกันกี่รอยครับพี่
ก็แบบนี้แหละครับ
อ๋อย้ำไปเลยเอาให้อยู่เลย
ย้ำทีไม่ยันนี่เลย
อ๋อย้ำยันนู่นเลยใช่ไหม
เนี่ยยันในจุดกึ่งกลาง
พอดีเมื่อกี้เราปอกอยู่แค่ประมาณ
อืม
นี่
แถวๆนี้เอง
อืมอืม
ถ้าว่าจริงๆแล้วบอกต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อจริงๆเราต้องแบบ
นี่เราใช่
อ๋อ
เข้าใจ
อ่าผมปอกสั้นไป
ดูแล้ว
นี่เราแค่ทดลอง
โอเค
ใช่เราทดลอง
ย้ำ รอยก็
จริงก็ จริงก็มาถึงนี่ใช่ป่ะมาถึง
อืม ครับผม
นี่
ครับ
มาถึงจุดกึ่งกลางนี้
อืม
อ่า
แล้วก็นี่ก็มาถึงนี่ก็อยู่
อืมโอเค ลองขนาดเท่าไหร่ต่อไปพี่50
50
ลอง50มั่งคราวนี้ สาธิตวิธีเปลี่ยนลูกได ลูกไดขนาด50 50อยู่ไหนวะ95 50นี่50
50 ได้95ทีหลัง
ครับ
50อันนี้เป็นลูกเดือยขนาด 50
มันนี่ดีกีตาร์รอไม่ใช่
อยู่ไหน
ถ่ายแล้วยังพี่
โอเค
ครับก็ง่ายๆก็วิธีเปลี่ยนมือรองก็กดปุ่ม
วิธีเปลี่ยน
จะดึงขึ้นหรือดันลงก็ได้ครับอย่างนี้
นี่คือว่านี่ตัวนี้
จบแล้วครับ
โอเค
คือมันมี2ตัวนะนี่50เห็นไหม
อ๋อครับ50ใช่ไหมพี่
แล้วก็ 50
เดี๋ยวให้น้องเขาปอกด้วยเดี๋ยวมา
ส่วนใส่เข้า
เดี๋ยวไปหา95มาก่อน
ส่วนใส่เข้าก็ใส่ให้เข้าเต็มล็อกสองข้างครับ แล้วก็ค่อยๆปลดทีละด้าน ครับอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
โอเค เดี๋ยวเราย้ำสายขนาด50กันเมื่อกี้185ผ่านละ นี่185จึ๊บ
ยาว
<coughs> ตัดเรียบร้อยนะ
เอาพออ๋อนี่มีน้ำมันนี่นะผมจะดูยี่ห้อไปซื้อลงไปทำวงจร PCB
ดูทำไมล่ะก็แกซื้อจากพี่
อ๋อเหรอ
<laughs> อยู่ที่ร้านไปแวะเอาดิ
เออ ซื้อแล้วจ่ายสิ้นเดือนนะ
<laughs> หักเงินเดือนนะ
โอ้โห
หักจากเงินเดือน
เยี่ยมจริง
โอเค นี่ปอกสาย ก็ใช้ง่ายนะ <laughs> ดีกว่ามีดปอกเข้ามืออีก
ๆง่าย แล้วมันคมกว่านี่ไอ้ตัวนี้มีคัตเตอร์ปอกไม่ได้พี่ทองแดงเท่านั้นที่ปอกได้เพราะว่าเยื่อมันบาง ไอ้นี่ถ้าสังเกตคือมันมีแกนที่เป็นเหมือนแบบไอ้นี่อยู่ ไอ้มีดเล็กไม่เข้า
โอเค
ประมาณนี้ปะวะ
มาแล้ว รู้เรื่องดันออก
มันกินไปเรื่อยๆเลยเว้ย เดี๋ยวนะ ต้อง โอ้ ต้องมีคนจับด้านเนี้ยถ้ามือหนึ่งไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
ถือแต่กล้องอะพี่ไม่ช่วยทำมาหากินเลย <laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลายไปคลายนะ
โอเค
กลางลำละ เดี๋ยวนะครับพี่แป๊บเดี๋ยวผมจัดการเองตรง
โอเค สายมาละ ให้พี่เขาปอกก็ได้
ต่อได้ต่อมา
เดี๋ยวจับคุณไปผม
เดี๋ยวนิ้วขาด
ยาวไปแล้วเอาไม่เป็นไรโอเค
ทดลอง
ผมเมื่อกี้ผมพยายามดึงแล้วมันดึงไม่ออก
มา โอเค นี่คือจุดกึ่งกลาง
ครับ
อ่าฮะ
นี่
อ่าฮะ
แล้วแรงไม่มีเมื่อกี้
ตอนนี้เราใช้
บีบจากในออกนอก
นะครับ
ย้ำสายอลูขนาด50เป็น
สายแตกสายแตก
สายเฟก
สายแตก SAC
โอเค
สายแรงสูง
ครับ
โอเค
หนึ่งสอง
เอามืออย่าบัง โอเคพี่จับให้
มือออกไป
โอเค
โอ้กินดีนะ50ดี
ครับกินแน่นเลยครับ
ทีนิดนึง มานั่นนะ ประมาณ3 มิล
3 มิล
3 มิลถึง4 มิลได้ครับ
ให้เป๊ะๆเลยครับ3 มิล
โอเค
แป๊บนะรุ่น
อืมเอา อืม
แน่นจริง
เออ
เพราะว่าถ้าไม่แน่นนี่ไม่ดังแต๊กอะ
นี่แน่นกว่า185นะเมื่อกี้
อืมแน่นกว่า
ขึ้นคีบอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค หลอด เดี๋ยวขออธิบายก่อน หลอดตัวเมื่อกี้เอามาดูนี่เมื่อกี้ นี่
อ๋อหลอดมันไอ้นี่ใช่ไหม
แบบนี้มันเขากำลังไฟฟ้ากำลังไอ้
อืม
เรียกว่ามันแข็งเกินไปอ่ะ
อ๋อตัวนี้มัน
เขากำลัง
อ๋อ
แข็งกว่า
ไอ้ทำให้
เปลี่ยน
ปกติ
ผู้ผลิตทำให้
สเปคเหรอครับ
อ่ะให้เป็นสเปคให้อ่อนหน่อยนี่แบบนี้อ่อนครับนี่
อืม
อันนี้คืออ่อน
อ๋อ
ใช่ เขามีเนี่ยตัวเนี้ยมีปัญหานิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
อืมอืมอืมตัวนี้แข็ง
ใช่แต่ตัวนี้อ่อนใช่ปะ
ตัวนี้อ่อนไปมันก็เลยปิ้น
ใช่ ใช่
ขึ้นครีบ
โอเค
โอเคนี่ก็แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องมาตรฐานแบบนี้
อ่า อ่าโอ
มันนิ่มไง
อ๋อครับใช่
เค
เอาอีกที
ฮะ
เออถ้าเนื้ออย่างเงี้ยแจ๋วเลย มันดูแบบ ปลอดภัย
ใช่ มันได้อยู่แน่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เห็นป่ะ
โอเค อยู่แน่
เนี่ย ยังไม่ได้ นั่นเลยเอาไม่ได้ไปเลย
อ่า
เขาบอกตามตรงว่ามันแน่นมากถึง
อืม
อืม
ขนาดที่ว่ารู้สึกเลยว่าไอ้ตัว
อืม อืม
ไดอ่ะมันดึงมือ
อืม อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
อืม
โอเค
เนี่ยอย่างนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับมันล่น
อืม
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 โอ้เนี่ยไหมนี่
อืม โอเค
โอเคนี่ใช้ได้
อืม
ถ้าว่าตึงถ้าว่าแรงปั๊บเนี่ยมันจะโก่งหรือเปล่า
อืม
เพราะเมื่อกี้เหมือนมันมี
เดี๋ยวก็เราใช้ค้อนตอกหน่อยนึง
อ่า
เพราะเมื่อกี้ไอ้ช่วงงอพี่
ใช่
มันดึงมือผมเข้าเลย
ใช่
อืม
นี่รู้เลยเนี่ย
ไอ้ลูกไดอ่ะตอนมันกดอ่ะ
อืม
มาถึงลอง95
อ่ะลอง95กันต่อ
95 นี่คือว่า
เปลี่ยน
ครับ
สายดีดบ๊อบแรง
ผ่าน
อ่าฮะ
เออเพิ่ง
นี่คือ95
นี่ก็ขนาด50ผ่านแล้ว หน้าไม่แตกแล้วครับหน้าไม่แตก
อ๋อ
<laughs> ไลฟ์สดหน้าแตกมา2 ครั้งแล้วใส่ไม่ได้
ติดกันกระแทกครับพี่พอดีผมมาด้วยติดกันกระแทก95เดี๋ยวนะ85
<laughs> เออเตรียมมาให้แล้วนะ อืม
95อ่ะ
อืมโอเคเตรียมมาให้แล้ว
เดี๋ยวต้องเอาที่เทสแล้วออกเดี๋ยวมันไซส์ใกล้กันเดี๋ยวมันงง
อืม
CU 300มาเยอะ
เมื่อกี้วางไว้ให้แล้ว300
95
อันนี้เราจัดเซตไว้ให้เป็นช่องๆแบบนี้แล้ว ย้ำได้ทุกสายที่มีในโลกนี้แล้ว
เดี๋ยวนะ
แต่ผมดูทางที่จำเป็นหรือเปล่านะ
พอดีมันใหม่เกินพี่ลงยาก
อ้าว
ติดเลย
เอาละมาหน้าแตกอันสุดท้ายอีกแล้ว <laughs> ให้แก้มา 2 รอบแล้ว
โอ้ยโน เราเขาเรียกว่าตัวสร้างสถานการณ์พี่
<laughs>
ตรงนี้เหรอ
อ๋อไม่ครับไม่
เอ้ยบอกว่าลองแล้วมันแกล้งครับโบมมันแกล้ง
มันฟิตไปไงคือมันใหม่มากพี่
<laughs> เอ้ยพอรอบนี้กลัวไลท์แล้วหน้าแตกไงลองแม่งหมดทุกอันละ
อืม
<laughs> อันนี้เราย้ำขนาดเท่าไหร่นะพี่
ครับเดี๋ยวแกล้งดึงหน่อยนะครับ
95ใช่ไหม
อืม
ครับ
เอามืออย่าบัง <laughs> หนีบนิ้วไปเลยโอเค
อ่า เยี่ยมเลย
โอเค
ดูรอยดิ
โอ้โห
โอเคได้เอามา
โหลึกมากอ่ะ
ประมาณนี้ นั่นแหละ
ครับ
โอเค
อ่า
โอ้โห
อืม
รอยสวยทั้งหมดเลยเนี่ย มี185ที่ว่าหลอดแข็งแล้วมัน ยังไม่ลึกเท่าแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
พวกนี้คือหลอดปกติ
เขาว่าน่าจะสมเหล็กเยอะเกินเลยนะของทุกวันนี้นะ
เอาให้ถึงปลายนะครับ 6 จุด
โอเค
อืม เนี่ยโอเคแล้วเนี่ย คดเลยไหมนี่มันแรงไง ดูปึ๊กเนี่ย
ครับ เพราะว่าจากรอยอ่ะพอลูกไดมันกินอ่ะ
งั้น
ใช่
มันตัวปากตัดอ่ะมันดึงผมเลยไอ้ปากย้ำอ่ะมันดึงผมเลย
อย่างถ้าแบบเนี้ยผมก็ค้อนปอนเอกเอาค้อนธรรมดาเคาะป๊อกเดียวก็ตรง เนี่ยแบบนี้แน่น
อืมครับ
ต้องเคาะเพื่ออะไรพี่
ให้มันตรงไง
ดัดให้มันตรง
อ๋อ
พอเราจะดึงสายแบบเนี้ยนี่สายเงี้ย
ผมเมื่อกี้ย้ำไปตกประมาณ40 จุด
โอเค ลองไหมสว่านลองอะไรไหม
ยังไม่ลดนะแบบ
ย้ำไปกี่ร้อยละ
ประมาณเกือบ40ได้เมื่อกี้
เราสว่านในนี่มา
มาแกะตัวนี้ดูเล่นมีดอกเจาะไม้เจาะอะไรไหม
นี่จบไปแล้วนี่จบไปแล้ว ไม่มี
อ้าว <laughs> จบ
ตัวเล็กดิ
มีดอกเจาะเหล็กนี่เอาดอกเจาะเหล็กมาด้วย
ตัวแรกพี่
ชุดนี้
อืม
บอกราคาก่อนชอบโดนด่าไม่บอกราคา
อืม
ดอกไทเทเนียม10ดอก988บาทมีของพร้อมส่ง <laughs> ค่า
นั่น
ต้องบอกว่ามี
ส่ง
ลองจอดิ
ของพร้อมด้วย
50 บาทแล้วก็
ครับพี่
สามารถใส่ได้ทั้งกับ ไขควงกระแทกและสว่านกระแทกสามารถใส่ได้เพราะว่า ก้นมันเป็นแบบนี้ครับนี่เป็นได้ทั้งเป็นก้น 1/4 แล้วก็ก้นกลม แล้วก็ แกะกล่อง
หวาน
แล้วก็มี diameter นะครับ10ดอกก็คือ 3.0 3.5 4.0 4.5 ไปจนถึง10ค่ะตามนี้เลย10ดอกมาพร้อมกล่องแบบนี้เลย กล่องมิว แกะมีคัตเตอร์ไหม
ฮะอ๋อแป๊บนึงพี่เมื่อกี้ผมวางไว้แถวเนี้ย
แกะ เนี่ย
อะไรนะ
อ๋อคัตเตอร์ครับ
คัตเตอร์แกะ
อ๋ออยู่นี่ฮะ
นี่
โอเค เดี๋ยวลองเจาะอะไรนะป่ะ
นี่เลยจะปอปลาเลยเหล็กปลา
เจาะเหล็กใช้แบตเตอรี่3แอมป์ก็ได้ใช้แบบว่า เราจะลองใช้แบตน้อยๆเจาะนะเพราะว่าส่วนใหญ่เรา ถ้าออกไปนอกงานข้างนอกอาจจะใช้เป็นพวก 8.0 หรือ 12 ก็แหละ แต่อันนี้เราใช้3ให้ดูว่า
เดี๋ยวก่อน
3 แอมป์ก็ใช้เจาะได้เหมือนกัน
เดี๋ยว รับไปก่อนบอกว่าพ่อไปข้างนอกแป๊บนึงโทรกลับค่ะ
ก็เดี๋ยว ไม่ต้องใส่นั่นหรอกมั้ง
ใส่เดียวพี่เพื่อความมั่นใจ
ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยตัว
ตัวเนี้ยใหญ่ M18 แล้วครับ
โอเคโอเค
อันนี้แกะ
เอาดูนี่นี่
โอเค
เดี๋ยวนะพี่
อะไรดอกอันไหน
อันนั้นของน้อง
ใช่ครับ
<laughs> ฝาแกะเลยแกะลอง พอดีผมมือเดียว
เอ๊ะเดี๋ยวนะปกติไอ้ตัวนี้มันไม่เคลื่อนแน่เหรอครับไม่เป็นไรมือเดียวก็ได้พี่
<laughs> ได้ไหม กิ๊กคัตเตอร์ที่ผมเอาให้
อ๋อ
<laughs>
โอเค
มันคือของผม
มา ไม่ใช่แล้วผมก็ นึกว่าแถมอีกไง
เจาะอันนี้เป็น เหล็กชุบซิงค์ใช่ไหมครับชุบกัลวาไนซ์
บาทก็ได้นะแต่ผมใส่มือผม
นะก็เป็นเหล็กตัว C แหละ เป็นเหล็กตัว C เดี๋ยวเราเจาะกัน
กลัวว่าใบตรงอ่ะบางทีเฉียวมือบาดเลย
ให้พี่ไปทดลองใช้ก่อนอันนี้โค้งๆเนี่ยใบมาอย่างเดียวตัวมีแล้ว
อ๋อ <laughs> ใบโค้งมีขายครับ
อ๋อ
ไม่ถึง100ครับประมาณ
5 ใบ 70
โอเค
ใช่ครับ
5ใบ 72 บาท
ลองมือ
ไอเนี่ยผมโอเคแต่ถ้าใบตรงไม่โอเคอันตราย
อ๋อนี่ปอกไทยเอาเล็กใส่ไว้เล็กๆกันนะ
สายไฟทองแดงได้อยู่ครับเบอร์ 300 สบาย
ใช่ไว้แบบว่าวน
ถ้าแบบเบอร์50ได้ไหมล่ะ
ได้สบายเลยพี่
50 95 มีไหม
ได้
แต่ถ้า
เดี๋ยวผมมีเครื่อง เดี๋ยวมีให้พี่ดูเดี๋ยวเอาของเล่นใหม่มาขาย <laughs> เดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
ปอกไทยควายอยากได้ปอกไทยควายแบบเนี้ยนี่
มี คานิเป็ก
เออ อันนี้เอาไว้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาคานิเป็กมาให้เล่น อันนี้เอามาขายเลย
อันนี้ดอ
ขายเลย
<laughs> พอรู้ว่าพี่ใช้แน่
กเลย ใช้ตัวไหนพี่สุดเลยไหม
<laughs> ก็ปกติใช้เบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์นี่มานี่มา
เบอร์8
เบอร์8
ลองดอกไทเทเนียม
M8 นะ M8
เบอร์เจาะ
ตัวนั้น
ตอนนี้ก็
ตัว
อือหือบอกเลยว่าคม
สอนวิธีใส่
รูเท่ากันเลยเนี่ย
สอนวิธีใส่หน่อย ก็คือใส่
นะจ๊ะ
อย่าบัง
ออกบาง <laughs> โอเคนึกว่าใส่ผิด ครับก็จริงๆมันจะมาอย่างนี้
ใส่ กดเลย
อ๋อไม่จริงๆมันจะมาแบบมีปลายอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ขันออก
ไม่ต้องมี
ขันอย่างเดียว ไม่ต้องมีจำปาครับ
จำปากับจำปีแล้ว
ใช่ครับมีชบาอย่างเดียว ไม่ใช่
<laughs>
ตกเย็นผมจะพิ้วอย่างเงี้ยพี่
ก็ล็อกแล้วก็ให้มันดังแก๊กแค่นั้นแหละครับ โอเค แล้วก็มีตั้งก็จะมีโหมดที่เป็น
มา
torque แล้วก็อันนี้เป็นสว่านแล้วก็กระแทกโอเค
อันนี้เป็น ตัว
เนี่ย
เจาะ
เออ
อ่ะ
บนนี้เนี่ยเอาเนี่ย
แนวนี้ใช่ไหมครับประมาณแถวนี้นะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละครับครับผม
มันเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับไม่มีตันนะ
ได้เลยได้เลยเพราะว่ามันแค่นี้มันบางแค่นี้เอง
โอเค คือไม่มีมือจับไม่อะไรที่จะเซ็ต
ใช่ ใช่
ระวังมือ
เดี๋ยวต้อง
อืม
มันเลื่อนพี่โทษที
ไม่เป็นไร มันแก้ปัญหาหน้างานได้อย่างเงี้ย
เกียร์สองโอเค
นี่เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
เกียร์สอง
อ๋อ แต่มันก็กินเร็ว
ไม่หรอกมันหนา
นี่ประมาณนี้แหละ
ประมาณ1 เซน
นี่กินเร็วมากนะเนี่ย
หนาประมาณ1 เซน
หนาเซนหนึ่งก็10 มิล
ผมยังไม่เจอปลายเลยนะ
นิดเดียว แค่นี้เลย
อ่ะ
นี่ประมาณนี้
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอเค
อ๋อ
พอดีมือพี่ใกล้ผมเสียว
อ๋อ
<laughs> พี่เขาซื้อเองก็ไปจ่ายค่าพยาบาลให้พี่เขา
อืม กินใช้ได้ไหม
ได้กำลัง
อืม
กระเด็น
โผล่ละ
อืม มันอยู่ที่ดอกได้ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ด
<laughs>
อกเป็นไทเทเนียมครับผม
อ๋อนั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหม
เออ มันไปเลย
อ๋อนั่นเห็นไหมโอเค
โอเค ก็
เอาออก
<laughs> ล็อกไม่แน่น
เออ นั่นเห็นไหม
โอ
ถ่ายรูปหน่อย
้ หนาเนอะ
<laughs> หนาครับพี่ เหมือนจะหนากว่าตรงนู้นด้วย
หนา
นี่หอบนะครับนี่หอบ
<laughs>
คนจอหอบเลย
มีความหอบ
ต้องเบียร์หัวแล้วครับอย่างนี้
นี่ก็หนาแล้วเนี่ย
เออ
10
อ๋อ
กำลังก๊อกเลย
เขาบอกว่าหนา10
โอเค
มิล
เมื่อกี้มีกันลงล็อกใช่ไหมล่ะ
กี้มัน
เปล่าผมกินล็อกผมกิน
แสดงว่าเมื่อกี้มันล็อกไม่แน่นหรือเปล่า
อืม
ล็อกไปต้อง
อืม
อ๋อ
ให้มันพอดีแล้วครับ
อืม
เนี่ยครับอันเนี้ย เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นไงมันเลยกินไปนิดนึง
โอเคเนี่ย
อ๋อมันไปโดนปลายนี่
เออ
ใช่
ดอกนิดนึง
ใช้ได้ใช้ได้
โอเคก็
แต่ถ้าบอกคือปกติอะคมมันจะหายไปเยอะไอ้นี่ยังอยู่เลย
อืม
อันนี้ก็จะใช้
อ่ะ
แบตเตอรี่3 แอมป์
เดี๋ยวลองจ่อไม้หน่อย
แล้วก็เนี่ยข้างๆจะ
นี่
ต่อไม้
มีที่เหน็บดอก
จ่อไม้ได้ไหม
มันเป็นดอกเจาะเหล็กมันจะไม่นี่แต่จะลองก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆมันเอาไว้เจาะเหล็ก
โอ้ถ้าไม้ก็ไปแป๊บๆเลยอะ
แย่แล้วแหละ
<laughs> เอาไว้เจาะเหล็กดีกว่าพี่เสียดอก
จอเหล็กดีกว่าครับคุ้มกว่า
เออโอเค
<laughs> เสียดอก
คือไม่ใช่ว่ากลัวถ้าแตกพี่แต่คือเสียดอก
ได้ เหล็กเข้าแล้วแหละแหมเออ
เสียดายดอกถ้าเหล็กเข้าว่า ตัวนี้ก็เป็นดอกไทเทเนียมทั้ง10
โอเค
ดอกเลยนี่แล้วก็มาปุ๊บก็เก็บดอกอย่างนี้แล้วเราก็พับ
อืม
อย่างนี้ เก็บอย่างนี้นี่
อื ม
เป็นกล่อง เท่ๆ นี่ครับเป็น
อืม
ดอก shockwave ไทเทเนียม โอเค
เออไม่สะท้านมือเท่าไหร่
ปิด job
อืม
ครับเมื่อกี้
ปิดการขาย
เออ เดี๋ยวพี่ไปดูที่ร้านหน่อยเดี๋ยวก่อนผมเจออะไรว่านะต้องไป
โอ้ย